กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพามาในแนวทางสายด่วนนะคะ สำหรับสายด่วนนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะมี 2002 9229 1221 3003 แล้วก็จะเป็น 6006 อันนี้นะคะน้องสาวโซ่คำนวณเจอนะ 26 26 90 คำนวณเจอทั้งคู่นะคะ ดู กระดาษก็ติดมือนะคะ ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะนู่นแหละดึกๆนะคะ จะ อัดคลิปลาวพัฒนานะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูดวงแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า